สวัสดีครับ พบกับผมเอกลิน Channel เช่นเคยกับเกมซีรีส์ Halo นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Halo 3 ODST เหมือนเดิมนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ห้า ป่ะ ไปเลยเราไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับผมโอเค เราก็กลับมารับบทตัวละครเดิมที่เราเล่นตอน อี พี แรกนะครับ เท้าความสำหรับเพื่อนๆที่มาดูใหม่ทีหลังนิดนึงนะฮะ อ่า ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจนะครับว่า เอ๊ะ ทำไมตอนสองตอนสามมันสนุกจัง ทำไมตอนหนึ่งกับตอนห้าเนี่ย มันมันเนื้อเรื่องเกมมันช้าๆ ไม่เหมือนไม่มีอะไรเลย ก็คือว่าเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยมันดำเนินเนื้อเรื่องตอนที่พระเอกหมดหมดสติครับผม หมดสติเมื่อหกชั่วโมงที่แล้ว เพราะนั้นเราเดินไปก็เลยไม่ค่อยเจอมนุษย์ครับ เพราะเอเลี่ยนคอฟเวอร์แนนต์เนี่ยมันทำการสังหารมนุษย์หมด หรือไม่มนุษย์ก็อพยพหนีหมดนะฮะ อะไรวะเนี่ย เราก็เลยตามร่องรอยของเพื่อนๆนะว่า อ่าเพื่อนๆเราไปอยู่ตรงไหน เดินทางมาถึงไหนแล้วนะครับ เห็นไหมฮะโอเค แล้วเราจะต้องสู้กับพวกเอเลี่ยนคอฟเวอร์แนนต์นะ ไปเล่นกันเลยนะฮะ พยายามพากให้น้อยที่สุดแล้วกันเนาะ
Fast, accurate diagnosis, or your money back. Please collect your ticket.
ผมก็พยายามจะตัดให้น้อยที่สุดนะฮะ ว่าปืน sniper ก็กระสุนก็หมดด้วยสิ แย่จังทางที่เราต้องไปทางไหนวะ น่าจะเป็นทางนี้นะ เรดาร์บอกว่ามาทางนี้ ที่แน่ๆต้องหา อ่า ปืนกระบอกใหม่ด้วยครับ หาปืนหน่อย อืม นี่เปล่าวะ น่าจะใช่มั้ง แล้วมันมีทางหลายทางจังล่ะ เดี๋ยวผมขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะ Run Open หรือว่าตอนที่ตัวเอกของเรามาตอนแรกๆเปล่าวะ โอ้โห อย่างชัวร์เลยครับ งั้นไม่ไปดีกว่า ดูแมปแป๊บหนึ่ง นี่คือจุดที่เราจะไปใช่ไหม โอ้โห เดินเกือบกิโลฮะ เดินไปครึ่งกิโลเลยเนี่ย รถก็ใช้ไม่ได้เลยสักคัน พังหมด นี่อ่ะ เครื่องมือสื่อสารพวกเขาวันนั้นเหรอ โอ้โห อืม อืม กระสุนหมดพอดีเลย เราเองก็เป็นมนุษย์นะ เราก็เลยตบพวกเอเลี่ยนหลายทีหน่อย ทางนี้ไปไม่ได้ มันตันอยู่แค่นี้ อ๋อ นู่น เรียบร้อยครับ มีปืนอะไรที่น่าสนใจบ้างอะ โอ้ ปืนสไน เอาก็ได้นะ แล้วปืนนี้เราใช้ได้ไหมที่มันเด้งหลุดออกมา อ่าฮะ นี่แหละ เอาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน รับก็ได้เอา
No, I don't know why.
อ๋อ มันปลดล็อกนี่เอง มันปลดล็อกความ สามารถ
Emergency stop.
ปลดล็อกความสำเร็จ
Please remain calm.
ดูสิ
Emergency stop.
Virgil, you can't stop the train.
ไหนดู
There are other people on board.
Emergency stop.
Get it out, Virgil.
Please remain calm.
What are you <laughs> doing, crazy lady?
โอ้โห ทางไปหลายทางเกิน
Talking to the train?
I wouldn't even be here if you hadn't kept turning all the traffic signals red.
Detour. Proceed with caution.
Whoa, wait. Train's talking back to you now? What the heck's going on?
Sir, I'm really sorry about this. I was just trying to get out of the city. Virgil, I am going to enlist.
Watch your speed. Children at play.
I'm nineteen. And besides, the U N S C is taking everyone it can get. It's exactly what Dad would say.
โอ้
You know, train's got a point. A lot of soldiers are dying these days.
He's not a train, he's a city. A bad, bad city.
เราต้องเดิน อีกหนึ่งกิโลเลยครับ
That worked when I was a kid, Virgil.
ไม่น่าเชื่อ
Open the doors now!
Out of my way, let me They let us out. I should be at the platform in a couple of minutes.
Now departing Hope Station. Leaving Hope Station.
Virgil, go to hell.
ทางไหนเนี่ย
Scratch that. Hell just came here.
อ๋อเราย้อนย้อนไปทางที่เพื่อนเคยมาเมื่อนานมาแล้ว อืม ไม่มีใครเหลือแล้วอะ
Please collect your tickets.
กดไม่ได้อะไรอะ ไปดูดิต้องไปทางไหนอะ โอ้ เดี๋ยวผมทิ้งของก่อนแป๊บนะฮะ เอาสไนนี่ดีกว่า แล้วก็หยิบปืนนี้ขึ้นมา อ่า แจม ฮึบ ทางนี้เปล่า ไปหลายประตูเกิน โอ้โห ไปหลายทางเกิน เยอะเลยนะฮะ ยิงแม่งเลย หืม เดี๋ยววะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ดีกว่า ไปทำภารกิจดีกว่า เนาะ ไม่ฆ่าละ หรือฆ่าดีอะ ไปฆ่าให้หมดเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปต่อครับ ฆ่าให้หมดเลยกัน ข้องใจ ถ้าเราฆ่าหมดมันจะมีอะไรดีหรือเปล่าวะ ผมก็สงสัยเหมือนกันนะ โอ้ พอละไปละ เสียเวลาครับ ไปดีกว่า เสียเวลา เผื่อลงไปเดี๋ยวขึ้นไม่ได้นะงานจะเข้า
Collect your tickets.
อะไรอีกแล้วโทรศัพท์อีกแล้วเหรอ
Please collect your tickets.
นี่ไม่ใช่มั้ง
Please collect your tickets. Please collect your tickets.
เดินวนไปวนมาตลอดนะฮะ ไม่ใช่ทางนี้นะ
Need immediate medical assistance? Choose Optican.
เสียงเครื่องมือมันมีเสียงเอเลี่ยน อ่า ยึดครองระบบเครื่องมือสื่อสารของเราไว้หมดเลยนะ คิดว่าเอเลี่ยนมันน่าจะแฮ็กระบบคอมพิวเตอร์ของเรา ไหนวะ อ๋อ มีมา มีตามมาคันหนึ่ง โอเค อยู่ไหนวะรถอะ ต้องการรถ มาเลย ต้องการรถครับผม อ่ะงั้นปล่อยมันไป เราไปทำภารกิจของเราต่อ ทางนี้เหรอ แต่ถ้ามีรถมันก็เคลื่อนไหวเร็วขึ้นนะ หมึกเอเลี่ยนจะเจาะระบบเครื่องมือสื่อสารของเราหมดเลยฮะ เรียบร้อย
Yellow means yield.
อีกสามร้อยเมตร ดีป่ะ ไม่เจอใครเลย เจอแต่พวกเอเลี่ยนนะ โอเค เกมกำลังเซฟให้เราแล้ว โอ้โห ม่านพลังคุ้มกันอย่างแน่นหนา นี่รถของเราป่ะเนี่ย รถเผ่าพันธุ์มนุษย์ป่ะ ใช่จริงด้วย รถถังของเผ่าพันธุ์มนุษย์ แล้วทำอะไรได้อะ พังแล้วนี่หว่า ขับไม่ได้ เกมเซฟ เรียบร้อยครับ ได้อะไรมั่งอะ ประตูเปิดไม่ได้ โอเค เฮ้ย ไม่ใช่ทางนี้เหรอ เรียบร้อย แค่ทางนี้เปล่าวะ อืม ไม่น่าจะใช่นะ ไอ้จุดที่ผมมาตอนแรกหรือเปล่าวะเนี่ย อะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะ เก็บยาก่อน ปลดล็อกอะไรอีกเนี่ย
This can't be Chatter. I gotta call my family. I told him this was gonna happen. Didn't listen. Now we are all going to die.
Virgil! Can you hear me? I'm on my chatter, but I'm off the train in Old Mombasa, and...
No parking. Violators will be ticketed and towed.
I know, I can see it. A giant Covenant ship just hanging above the city center. There's a kiosk on the platform, Makupa Station. Meet me there, okay? E- excuse me. Sorry. Hey! Watch it, mister!
อ๋อ มันเลือก
Please state your destination.
คือภารกิจ มันเลือกได้ว่าเราจะไป
Virgil, give me eyes on Dad, quick!
ทางไหนอ๋อ อย่างนี้นี่เอง
I'm sorry. I don't recognize
อันนี้ไปร้อยเก้า
Sadie, where are you?
ห้าเมตรแล้วเนี่ย
Train station, Old Mombasa. Dad, there's a ship.
Listen, sweetheart,
สามร้อย เมตร
I wanted to tell you at breakfast, but you left so early.
เอาล่างสุดแล้วกันเนาะ
You know my latest project, the seismic survey for the new construction downtown. Well, Virgil found something under the city.
Dad, there's a Covenant ship!
I've never seen anything like it.
ลองไปภารกิจนี้ดูครับ
Dad! Covenants are attacking the city. Do you hear what I'm saying? You've got to get out of there!
Don't worry. I'm nine levels underground, and I built Virgil's data center to be very, very secure.
Fine, then I'll come to you.
No, absolutely not. Stay exactly where you are.
ยิงได้อีกหก นัด
I'll have Virgil...
Sorry, Dad. There's uh, something wrong.
This is a video connection, Sadie. I can see you making no sounds.
Right. Well, tough. Virgil, get that train going in reverse.
Sadie Ndesha, I will not allow you to put yourself in danger. What's that noise?
Uh-oh. Incoming!
เรียบร้อยครับ มาไงวะ ตะกี้ผมไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย ตะกี้ผมมองไม่เห็นศัตรูจริงๆมันมาจากไหนอีกวะเยอะแยะเลย อืม ตอนแรกทำไมไม่เห็นนะ อืม ไม่เห็นจริงๆตอนแรกอะ ภารกิจเราให้ไปตรงไหนเนี่ย ข้างบนเนี่ยเหรอ เจอซากศพเพื่อนแล้วสิ เกมก็เซฟแล้วด้วย ภารกิจน่าจะจบตรงนี้ครับ ใช่ไหม แล้วให้เราทำอะไรวะ ภารกิจคือ ภารกิจคือ หืม ตรงไหนอะ เครื่องมือสื่อสาร นี่เหรอ ดูนี่คืออะไร เราไม่เจอเพื่อนเลย เราตามหาเพื่อนอย่างเดียวนะเนี่ย อ๋อ ถังออกซิเจน พกพา เอ่อ โอเค อี พี ที่ห้าก็คงสิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆ ก่อนจากกันในคลิปนี้ขอพูดอะไรนิดนึงนะครับ ตัวหลักที่เราเล่นเนี่ยไม่ค่อยสนุกนะครับผม มัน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 เหมือนว่าเรากำลังตามร่องรอยของเพื่อนนะครับ เพราะว่า ภารกิจของเพื่อนกับเราเนี่ยมันห่างกันหลายชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็เลยตามเก็บภารกิจของเพื่อน นะฮะ มันจะมี quest ต่างๆให้ตามนะฮะ ซึ่งถ้าเราเล่นตัวละครตัวนี้ก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ มันก็คือมีภารกิจให้เราเลือกว่าเราจะไปทางไหนดีนะครับเพื่อนๆ ก็ลองเล่นดูนะ เราเลือกได้นะ แต่เราต้อง <laughs> เราเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถเก็บภารกิจได้หมดนะฮะ แต่ถ้าเพื่อนเล่นจบไปแล้ว ย้อนกลับมาเล่นใหม่ก็อาจจะจบก็ได้ ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ